เบิ่งบรรยากาศซื้อขาย อยากได้ 4,700 เขาให้ 2,500 เขาให้ 2,500 อยากได้ 4,700 ให้ 2,500 ประมาณ 80 เซน ต่ำสุดมื้อนี้แหละครับ ผู้ โอ้ย ลุบ ขายบ่ได้ครับ ไปเฮา 23,000 ของดำ 23,000 พี่น้อง ถ่ายของดำให้เบิ่ง 23,000 อยาก โอ้ มองเอา มองเอา ตกแล้วประมาณโลละ 70 พี่น้อง เพราะว่ามีที่ชั่งน้ำหนักอยู่เด้ 23,000 ตัวนี้ 25 362 กิโลนี่ 362 กิโล ตกโลละ 70 ครับ 362 กิโล ชั่งเรียบร้อยละ นี่ แต่ยังบ่ทันได้ราคากันนี่ อยากได้ 26,000 เขาให้ 25,000 ตัวนี้ สามตัว สามตัว ผู้ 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 ผู้
เงินเราเปิดออกอยู่ ข้าวสารเต็มกล่องบ่
ผู้น้อย ชุดนี้เท่าไหร่ครับ สามตัว โอ้ ตัวละ 6,000 กว่าบาท สามตัว 20,000
ไปหามึงกินซ้ำนี่แหละ
ผู้ครับผู้ 5-6 เดือน เอาไปเลี้ยงพี่น้อง ร้อยนี่ ซื้อง่ายขายคล่องนี่ หน้าเหียนๆ หูเหียนๆ นะครับ จั่งใดก็มีคนซื้ออยู่แล้ว ประเภทงัวผู้นะครับ สามตัว 20,000
ฮ้อง ฮ้อง ของขายมีอยู่
สามตัว 20,000 บาท ถึงตัวละ 6,000 กว่า
23,300 บ่ได้ขายดอก
6,000 กว่า
สองตัวเลย เออ ซื้อ 23,300 ตาได้ก็ได้ครับ
เอาพี่น้อง
ยังบ่ได้ขายที่ตอนซื้อ
พาเบิ่งราคางัวผู้
ตอนซื้อบ่รู้จักเทื่อ
บ่ว่าบ่รู้ตอนขาย
ขายมัน เอาไปขุน เอาไปขุน <laughs> อีกตัวหนึ่ง ขาแข็งใหญ่เนื้อหลายได้ทำนี่ 16,000 16,000เนี่ยนี่ เนื้อมันหลาย
เจ็บเลยครับ
16,000 16,000ครับ ห้อง นี่หูสั้นๆหน้าแก่ๆสิขายดี ตลาดต้องการสูง นี่ห้อง 16,000
นั่นยืนขวางอยู่นั่น
ราคาวัวผู้ครับ สองตัวแล้วให้เบิ่งสองแหละ เดี๋ยวจะพาเบิ่งของดำบัดนี้ บรรยากาศซื้อขาย เบิ่งสิพาเบิ่งบรรยากาศซื้อขายครับ จืดจืด ภู พ่อผู้น้อยตัวหนึ่ง น่าถามราคาผู้น้อยเนี่ยรอๆนี่เท่าไหร่นี่รอๆนี่
15,000ครับ
โอ้ 15,000ขาแข็งใหญ่ 15,000ผู้น้อย <laughs>
รูปรอรูปรอ
ขาหลังมันงามดีเว้ยยืนเหยียดดี โหปากลูกกระทบ 15,000ผู้น้อยผู้น้อย <coughs> เดี๋ยวจะพาเบิ่งอีกจักโตหนึ่งผู้น้อย นี่ 15,000ห้องนะครับต่อรองได้ โอ้มีการซื้อขายเลยตัวนี้ ตัวนี้บ่ครับ โอ้ซื้องัวเถิกนี่บ่ อุ้ยเท่าไหร่ครับขอถามหน่อย โอ้ 25,000โอ้ยชาวบ้านเฮามาแปลกพี่น้อง ลอยเลี้ยงเฮาซื้องัวเถิก ซื้องัวลอยเลี้ยงไปมันขายยาก ซื้องัวเถิกเลย งัวเถิกจังหน่อยๆก็เป็นเนื้อเป็นนายห้างเขามานะ ชาวบ้านก็ปรับตัว <coughs> ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ครับ ชาวบ้านเฮาก็หัวดีหัวไวคือกันเลยพี่น้อง รอยใดสิขายได้เขาก็ซื้อรอยนั่นนะครับเขาบ่ได้ว่าสิซื้อรอยเลี้ยงอย่างเดียวนี่พี่ นี่ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมย่างให้หลายๆเบิ่งข้อมูลครับ ย่างพาเบิ่งข้อมูล ชาวบ้านเราซื้อรอยเลี้ยงแล้ว เอ้ยรอยเนื้อรอยขุนแหละ ลูกผสมบีบซั่นตัวนี้25ครับตัวนี้ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวใหม่มันเดี๋ยวมันเพิ่งมา กำลังเห็น เพิ่นกำลังมาเจ้าของเพิ่น คนก็สนใจเด้ครับ 100,000 บาทโอ้พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ขายในราคาพ่อพันธุ์ น้องคนนั้นสมได้40โตแล้ว บ่ 100,000 บาท ผู้อ่ะ ได้เบิ่งก็ยังดีคนมักงัว สมได้40งัวนี่ก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วมั้งฮอดบ่ครับ3 ปีฮอดบ่งัว โอ้งัว2 ปี แถวคู่นี่2 ปี เฮ้ยรอ อ่ะพี่น้องประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในเด้อ ราคาพอพันธุ์ครับ เอาพี่น้องสาวน้อยยังวันเอ้ยหนุ่มน้อยยังวันเห็นสาวน้อยก็ต้องถ่ายสาวน้อยก่อน 15,500 สาวน้อยประมาณ135นี่ มากลางๆเครื่องอมๆ 15,500ตัวนั้นนี่ยาย แม่นอยู่ยายมาตัวเดียวบ่
อีแดง5,500
ตัวนั้นก็หาปัญหากัน
จ้า
อ๋อ
สาวสวยแดง
อยู่ไสก่อนอยู่ไสก่อนอยู่
บ้านขามใหญ่
โอ้อำเภอเมืองขามใหญ่ขามใหญ่
จ้าอำเภอเมืองขามใหญ่
15,500
จ้า
เอามาคู่หนึ่งบ่มื้อนี้
จ้าจ้านี่ละคู่นี่ละ
เอาราคาทำกันเลย
32
อ๋อคู่นี้ เอาเป็นตัวที่พอดีบ่
ได้อยู่เขาอะไรเออต้น ต่อเอา
15,500
15,500ค่ะอีแดง
นี่ตัวนี้จังมีเครื่อง
ตัวนี้มันเครื่องดำแม่
ดำสีแดง
ต่อได้เว้าได้
131 32ได้อยู่130บวก 15,500คือกัน สาว
ไว้อยู่หรอกนะได้
สองตัวยายเอามาเด้องัวอยู่อำเภอ เมืองอุบลนี่แหละครับ อำเภอเมืองอุบลราชธานี สองตัว มาพี่น้องเดี๋ยว มาเบิ่งบรรยากาศอยู่
ไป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 พ่อละพ่อละไปไป
ข้อนี้ข้อโอ้ของยายบ่นั่นนี่
บ่ค่ะ
เอายายฝากเบอร์ไว้ในสองตัวนี่ เบอร์หยังก็เบอร์ยาย
เบอร์ยายบ่ 086
086
262
262
2051
2051ยายอยู่อำเภอเมือง
ค่ะบ้านขามใหญ่อำเภอเมือง
โอ้เอาพี่น้องสมหลอด
ม่วนเขายังให้13,000
โอ้ฮิวโก้
มันลมทับตัวนี้ตาย
5 เดือน
5 เดือนตรวจท้องเรียบร้อย
มีใบมีหลอดตรวจท้องเรียบร้อย งัวท้องหลักสองหลักสอง 135ได้ป่ะนี่ได้อยู่นะ
สีแดงจริง
<laughs> อันนั้นน้องหมานแล้วบ่ นี่ น่านงน่านงโอ้ยเป็นนายฮ้อยยุคแรกๆ
ยาวก็ยาว
งัวท้องพี่น้องสองชีวิต ได้กินน่องเลย
โอ้สูงเพียงคอ
น่านง
435อยู่
น้ำสามหา 25,500 โอ้พี่น้องสองกว่างัวท้อง
บ่ให้เจ้าไปขึ้น
ท้อง 5 เดือนนี่พี่น้องร้อยเลี้ยงพ่อเลี้ยงนะครับนี่ ขาแข็งซี่โครงรับประกันครับพื้นฐานทั่วไป
รับประกันหูให้นำ
รับประกันเชื่องครับ จับได้บายได้ เนี่ยงัวอยู่อำเภอศรีเมือง
ตะการ
โอ้ตะการตะการ นี่ว่าที่สีอยู่เลยเลย <laughs> พี่น้องตัวเดียวบอกมาพี่เอาตัวเดียว เอาเบอร์ไปนะครับ
090 ครับ
090
2345
2345
329 ครับ
329มันหมานนะครับงัวอยู่ตะการครับ งัวท้อง 5 เดือนเลย ท้องพ่ออะไรครับนี่นมสี่นมสี่ สมโตพี่น้อง 5 เดือน หลักสองหลักสอง
ตรวจแล้ว
หนาลำยาวดี 132ประมาณครับ 30 บวก 30 ถึง 135งวด มาเบิ่งหน้าให้ จับได้บายได้เครื่องครบ
เครื่องครบ
ออกลูกก็บ่จ่อยเลยพี่น้องงัวหนังหนาๆแบบนี้เออลำยาวๆแบบนี้ สองเท่าไหร่ครับ
27,500
275 27,500ราคาห้องครับต่อรองได้ นมกับซีบ่มีติงขาแข้งใหญ่ดี เครื่องครบ
ตรวจแล้วนะครับราคาประกันท้องครับ
ตรวจท้องแล้ว ตะการพี่น้อง ตะการ
คอขาเรียบปกติดีครับ งามปานยัง อ้าว ญาติกล้อง
ศูนย์จังหวะ
098
098
616
616
3396
ตะการพี่น้อง
ครับผม
มันหมาน มันหมาน 103 โอ้ เกือบ 104 ครับ 138 ได้ งัวนี่ เกือบ 140 เลยครับ 36,500 ท้อง 8 เดือนครับ ลองพี่น้อง ผู้ใดมักลุ้นเอาไปลุ้นเบิ่งลูกตัวแม่ตัวเถิก นมสี่ อ่างดีหนาดีอยู่ เอาไปลุ้นเบิ่ง ผู้ใดมักลุ้นได้กินฮอดน้องพู้นล่ะครับ นี่ 36,500 ท้อง 8 เดือนเลย ท้องโต ท้องโต สมโต ผู้ใดมักงัวท้อง สองชีวิต นมไข่ล่ะ สิออกแล้วเด้นี่ 30,000 กว่า ยายเอามาตัวเดียวบ่ มีอีกบ่ โอ้ นั่น โอ้โห เท่าไหร่ครับตัวนั้น
ตัวนั้น 37,000
โอ้ งัวงาม งัวงาม สาว 37 ประมาณ 9 เดือน 10 เดือนนี่แหละ 37,000
37
130 ได้ 131 32 ได้อยู่ แดงใหม่เลย มีคนถามผมว่างัวสีแดงหยัง งัวสีแดงวะนี่ แดงใหม่พี่น้อง แดงใหม่ แดงกว่าเม็ดมะขามพุ้นเด้ เครื่องครบ งัวงาม งัวงาม นะ สีมันละเอียดดีครับ บ่มีแต้มเลย เชื่องพร้อม แล้วก็จับแล้วก็บายเบิ่ง แล้วก็มักอยู่นะครับ สองโต อ๋อ สองตัวมีงัวท้องกับสาว เอาฝากเบอร์ไว้นะครับ สองตัวเนาะ
061
061 11
58851 ค่ะ
588851 ขอบคุณหลายๆ ครับ มันหมานครับ
ค่ะ
นี่งัวท้อง สาว 13 14 เดือนแล้วล่ะ หูบ่ถึงปากปานใด พอดีแล้ววะ ลูกกระทบ เท่าไหร่ล่ะครับ ค่าเพิ่น
ค่ามัน 21,000 บาท
โอ้ 21,000 21,000 สีแดง เครื่องดำ 21,000 ขาแข้งใหญ่ดี หู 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 21,000 บาท น้ำตรงน้ำใต้
นี่ดี
น่ะ
หูดี
<laughs> ร้อยเท่าไหร่ 140 อยู่เด้อครับนี่ งัวนี่ 140 อยู่ ขาดจะบ่เกิน 2 เซนดอก 2-3 เซนบ่เกินนี่ครับ มาตรฐานเขา ฮะ ตัวเดียวบ่เอามา
สองตัวครับ
โอ้ ตัวนี้นำบ่
ครับ
<laughs> เอา ตัวนี้อยากได้เท่าใดตัวนี้
นี่ได้ 6,000 ได้
26,000 พี่น้อง
เอาโลด
สองตัว สองตัว นี่
พ่อพันธุ์
เออ เอาไว้จับสัตว์
ค่าไถงัวมา 20 บาท
<laughs> น่าพี่น้อง ถืกรีดไถแล้ว
ค่าไถงัวมา 20 บาท
<laughs> 20 บาทเห็นบ่
ฮะ พอเด้
ไถงัวนี่ต้องเสียเงินเลยพี่น้อง มาพี่น้อง 26 26 26,000 บาท 135 นะครับ 14-15 เดือน 26 26 ฮะ ฝากเบอร์ไว้นะครับ
063
063
961
961
0425
0425 งัวอยู่อำเภอ
อำเภอสว่าง
อ่ะ มันหมานครับ มันหมาน สว่างวีระวงศ์ สามเท่าไหร่ล่ะครับ สามเท่าไหร่ แม่ลูกพี่น้อง แม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกแม่ครับ แม่ลูกมันเท่าไหร่ 5-6 เดือนแล้วมั้ง โอ้ ได้อยู่ดอก เก่งอยู่ครับ เก่งอยู่ ลูกเก่งอยู่ ขาแข้งใหญ่ สีแดงเครื่องดำ 30,000 เท่าไหร่ครับแม่ลูก
38,500
38,500 จักหน่อยแม่ก็เป็นสัตว์ได้สมแล้วพี่น้อง
แม่น
นี่ หน้ากว้างนี้ได้แม่ลูก เรียบ นมซี โอ้ 38,500 แม่มันก็สีแดงเครื่องดำเหมือนกัน พาเบิ่งแม่ลูก เขาจักบากงัวลูกจักโตแล้วครับนี่ โอ้
ลูกสี่
สามสี่โตแล้วครับ ขาแข้งซี่โครงดีครับเนาะ ขาแข้งซี่โครงประกันอยู่เด้อครับ สองอย่าง
ครับ ประกัน
38,500 เอาฝากเบอร์ไว้นะครับ
061
061
825
825
6990
6990
สว่างวีระวงศ์
โอ้ สว่างเฮือน มันหมานครับ เอาล่วงล่วงพี่น้อง ตัวใดหนักกว่าพี่น้อง เอา ตัวนี้ 355 ได้นี่ 355 กิโล
ไปรับเงินเด้อ เป็นมาจ่ายนะครับ
เบิ่งตัวไหนหนักกว่า มันเงียบๆพี่น้อง ก็เลย
แม่น
สามเลย 362 โอ้ หนักกว่ากัน 12 กิโลครับ หนักกว่ากัน 12 กิโล 362 โอ้ ชาโลเล่หนักพี่น้อง เพราะโครงสร้างเขาใหญ่ โครงสร้างใหญ่ กระดูกใหญ่ นี่ 355 กิโล บรรยากาศพี่น้อง นี่ 362 โอ้ย สูสีห่างกันอยู่ 12 กิโลนึง 300 กว่าเลยพี่น้องนี่ งัวเถิกมันหนักเลยครับ ยิ่งเป็นชาโลเล่ โครงสร้างเขาใหญ่ กระดูกใหญ่ครับ 362
ขายที่จังไหนเขาอยากได้สาม
355 กิโล ผู้ครับ ขาแข้งใหญ่ๆ งัวประมาณสิเข้า 2 ปีทั้งคู่นะครับ 17 18 เดือนน่าจะได้ 355 ตัวนี้ 362 กิโล ราคา เบิ่งน้ำหนักมัน 362 กิโล